กราบสวัสดีครับผมอ้วนอุบลนะครับ วันนี้ก็ เช็คของเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ผมมีของเข้าอยู่2กล่องนะครับ ผมเพิ่งถึงเหมือนกันเพราะว่าขนส่งหยุดช่วง ปีใหม่เมื่อกี้นะครับ ผม นี่ครับลูกค้าก็ ส่งพระ กับส่งธนบัตรนะครับ ผมมาปล่อยให้นะครับ ผม เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล่องแรกนะครับ ก็จะเป็น กล่องเล็กนี่เลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เปิดออกมานะครับ แพ็คไว้อย่างดีนะครับผม นี่ครับ ดูกันนะ แพ็คมาค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ ดูกันนะ โอ้ มาแบบนี้เลย เป็นหลวงปู่แหวนครับ พระกรุครับพระกรุเนื้อชินนะครับพระกรุเนื้อชินนะครับ นี่ครับ แล้วก็หลวงพ่อทวดนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าได้ ส่งมาประเมินก่อนแล้วนะครับ ผมเพราะว่าอันนี้ผมก็รับ เช่ามาตกลงแล้วไม่กี่บาทนะครับว่า เอามาปล่อยก็เป็นพระวัดใจไม่ได้รับประกันให้ลูกค้านะครับ แต่ก็ ต้องถามลูกค้านะว่าสอบถามว่าเขาได้มายังไง นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปตามนั้นนะ ประมูลหรือไปซื้อเช่าเอาแผงแบบแผง จร นะครับ หรือว่าเช่าไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะ ผมก็จะสอบถามนะครับ เพราะว่า ลูกค้ามาซื้อขายด้วยเราก็ต้องรู้จักที่มานะครับ รู้จักที่มาที่ไปว่าลูกค้าที่ผมไปรับมาเนี่ย เขาได้มาจากไหน นะครับ วันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนี่ครับ เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับ เป็นเหรียญน้ำเต้านี่ครับ เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับ ของวัดช้างให้นะครับพ่อทวดนะ นี่ครับ มีอยู่สองนะสวยๆแบบนี้เนี่ยผมก็ซื้อนะ มีไม่เยอะผมก็ซื้อว่าแต่ตกลงคุยราคากันได้ ผมก็แจ้งลูกค้าไปตามตรงว่า ผมรับไม่แพงนะ เอาไปปล่อยเป็นพระวัดใจ นะครับ นี่ครับ เหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อทวด นี่ครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะครับผม เป็นหลวงปู่ทวดแต่เป็นของวัดชัยนะครับ สมุทรสงครามนะครับ เป็นแบบรูปหล่อ พ่อทวด นะครับ นี่ครับเป็นองค์แบบนี้ ใส่กรอบแล้วสวยเลยนะครับ องค์แบบนี้นะใส่กรอบแล้วสวยเลย ค้าก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่เยอะผมก็แจ้งลูกค้าไปว่าซื้อขายยังไง นะครับโอเคครับจบไปหนึ่งกล่อง นะครับ ของถึงแล้ว ของครบถ้วนที่แบบส่งมาประเมินผมก็จัดการโอนเงินให้ทันที นะครับ นี่ครับกล่องที่สองนะครับกล่องนี้จะเป็นธนบัตรนะครับ ส่งมาจาก เชียงใหม่นะครับกล่องนี้ส่งมาจากเชียงใหม่เลยนะครับส่งมาตั้งแต่ประมาณวันที่28นะ มาถึงวันที่2นะครับ น่าจะติดปีใหม่ด้วยนะครับบางทีต้นทางเนี่ยขนส่งเขาอาจจะเปิดนะแต่บางทีปลายทางเนี่ย เขาอาจจะปิดนะครับไม่ได้ส่งให้ ประมาณวันที่2เขาก็เริ่มทยอยกัน เปิดส่งพัสดุกันแล้วนะครับ นะครับเปิดมาด้านใน นี่ผมก็แจ้งลูกค้านะครับ ว่าให้ประกบกับ ลังแข็งๆมาด้วยนะครับ เพราะว่ากลัวแบงค์ มีรอยยับรอยพับนะครับ ป้องกันไว้นะครับ เป็นแบงค์ใส่รวมๆกันมานี่ก็เป็นชุดแรก เพราะว่าผมประเมินแยกชุดไปนะครับผมก็ต้องใส่แยก มาให้นะครับ เป็นแบงค์10แบบ11นะครับ ของรัชกาลที่9นะครับแบงค์10แบบ11นะครับ แบงค์10แบบ11หลายใบเลย นะครับ แล้วก็100แบบ11ครับ หลังวัดครับ นี่ครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นแบบชุดโทมัสนะครับ ชุดโทมัสเดี๋ยวผมเอาชุดเก่าใส่ซองไว้ก่อนนะ นี่ครับ ชุดโทมัสเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูทีละใบทีละใบเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นชุดโทมัสนะครับ ชุดโทมัส ใบแรกก็จะเป็นแบงค์1 บาทนะครับ เป็นแบงค์1 บาท นี่ครับเป็นแบงค์1 บาท แล้วก็อันนี้เป็นแบงค์5นะครับ แบงค์5แบงค์20นะครับ แบงค์20อันนี้คือสภาพดีนะครับ แล้วก็เป็นแบงค์10อันนี้คือรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ก็คือรุ่นโทมัสนะครับ ธนบัตรแบบที่9ของรัชกาลที่9เป็นรุ่นแบบแรกๆเลยนะครับ นี่ครับ2 กล่อง เช็คเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าทิ้งเลขบัญชีไว้ตั้งแต่ตอนส่งของมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเช็คเสร็จเนี่ยโอเคของครบถ้วนนะทั้ง2 กล่องเลย ผมก็จะจัดการโอนเงินให้ทันทีนะครับ โอเคครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับ แล้วก็ธนบัตรเก่าเยอะๆนะครับ สามารถต้องการส่งมาประเมินขายเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line แล้วก็เบอร์ติดต่อไว้นะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ